สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้ว วันนี้เรามารายงานเรื่องราวของลิซ่ากันอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากออกเพลงใหม่นี่เราต้องคึกคักกันหน่อย New Woman ครับเพลงใหม่ของลิซ่าทะยานเข้าสู่ ยี่สิบสาม ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพลงนี้ถ้าจะมาเหมือน Money ครับเพราะเป็นเพลงที่มาแล้วติดหูนะหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมวิวถึงไม่พุ่งเหมือนกับ Rockstar ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยทำไปถึง สามสิบสอง ล้านวิวถือว่าเยอะในยุคปัจจุบันนะส่วนตัวผมคิดว่าทำได้ ยี่สิบสาม ล้านวิวถือว่าโหดแล้วคุณคิดดูว่า Rockstar นี่โหมกระแสหนักตั้งแต่วันแรกที่ปล่อย teaser เยาวราชไม่ใช่แค่สื่อแบบเราๆเนี่ยนะในโซเชียลเนี่ยนะมันยังมีสื่อทีวีที่ปั่น Rockstar เป็นกระแสตอนนั้นทั่วประเทศคุณคิดเอาเปิดไปหน้าไหนก็เจอ Rockstar นะครับมันก็คล้ายๆกับตอนที่ลลิสาจะออกครั้งแรกนั่นแหละนะเป็นความรู้สึกเดียวกันคนก็ปุ้งนะวันเดียวลลิสานี่ร้อยล้านร้อยล้านสมัยก่อนทำได้ไม่ยากสำหรับศิลปินชื่อดังนะครับสุดท้ายในตอนนั้น Money ก็แซงลลิสาไปแล้วผมเชื่ออีกครั้งว่า New Woman จะมาแรงและมีโอกาสแซง Rockstar ได้เหมือนกับที่ Money แซงลลิสานั่นเองเพราะในเพลงอ่ะมันมีเมโลดี้ที่ติดหูนะครับทุกคนยืนยันเป็นแบบนั้นซึ่งวันนี้คอมเมนต์เกาหลีก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟังกันแต่ตอนนี้ ยี่สิบสาม ล้านวิวกับ New Woman ถือว่าประสบความสำเร็จและก็มีการถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสเปนเช่นกันเพราะสเปนเนี่ยก็มีนักร้องที่เป็นตัวแม่ชาวลาตินของเพลงลาตินชาวสเปนนะครับที่เขาประทับใจลิซ่าในครั้งนี้ก็คือเขาประทับใจในการใส่เนื้อเพลงนะครับที่เป็นภาษาสเปนเข้าไปอันนี้ได้ใจสเปนเต็มๆยิ่งมาผนึกกับตัวแม่อย่างโรซาเลียยิ่งทำให้นั่นเป็นกระแสได้ง่ายในสเปนด้วยคือก็ให้ fame เต็มๆนะกับโรซาเลียโดยเฉพาะท่อนแบบโซโล่ของเธอผมบอกแล้วว่ามันเป็นท่อนที่ตรึงนะฮะเหมือนกับดึงเราตกไปในภวังค์แล้วก็ดีดขึ้นมามันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของเพลงนี้ซึ่งสื่อสเปนบอกว่านั่นคือการร่วมงานกันครั้งใหม่ในโลกของป๊อปที่กำลังสั่นคลอนรากฐานของคอนเซปต์ Summer Song เพลงนี้ชื่อว่า New Woman และเมื่อรวมกับโรซาเลียชาวคาตาลันเข้ากับหนึ่งดาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการเคป๊อปนั่นก็คือหนึ่งในสมาชิกของ Blackpink Lisa แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบที่สุดในสื่อสเปนก็คือเขาไม่ทิ้งคำว่าชาวไทยเออทุกสื่อเขาจะพูดคำว่าชาวไทยชาวไทยชาวไทยคืออย่างน้อยก็ได้ถูกจดจำในฐานะศิลปินของไทยนะครับเขาก็พูดต่อนะว่า New Woman เองเนี่ยคือเปิดตัวสุดอลังการนะยอดวิวเนี่ยมีชั่วโมงละล้านเลยซึ่งนักร้องบวกแดนเซอร์ชาวไทยเนี่ยปรากฏตัวต่อหน้าศิลปินสเปนระดับสากลที่สุดณเวลานี้เนี่ยการรวมตัวกันเนี่ยมันจะทำให้อย่างหนึ่งนะช่วยให้โรซาเลียเนี่ยสร้างอาชีพระดับโลกให้มากยิ่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยนะเดิมทีที่ชาวละตินเนี่ยรู้จักเพลงลาตินของเธอเนี่ยที่ได้แกรมมี่สิบสองรางวัลแล้วก็ก้าวสู่แถวหน้าของป๊อประดับโลกอย่างรวดเร็วนะทีนี้มันก็เลยไปตีโจทย์นะทางด้านของเอเชียด้วยนะด้วยการได้ร่วมกับลิซ่าในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเขายอมรับว่าเปิดตัวอย่างสวยหรูนะเพราะว่าเพลงเนี่ยนอกจาก Rockstar นะมันก็ยังมีหลายเพลงนะที่ มียอดวิวระดับ ยี่สิบ ล้านขึ้นไป ซึ่งก็มาจากฝั่งของเกาหลีเช่นกันนั่นคืออีกเพลงหนึ่งก็คือ Shit ของ Baby Monster นั่นเองนะครับ ฉะนั้นการได้มานะครับในการเปิดตัว ยี่สิบ กว่าล้าน ถือว่าประสบความสำเร็จในเวทีโลก ซึ่งเขาก็รู้ดีในจุดนี้นะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยถึงขนาดแซง Taylor Swift นะครับที่ทำยอดไปที่ สิบเก้าจุดห้า ล้านวิวได้สำเร็จ ในขณะที่อีกสื่อหนึ่งครับได้กล่าวถึงผลงานครั้งนี้ครับเอาไว้ว่าลิซ่านั้นไม่เพียงแต่เปล่งประกายในฐานะตัวแทนของ Blackpink เท่านั้น แต่เธอยังสร้างเส้นทางของตัวเองในฐานะศิลปินเดี่ยวเรื่อยๆนะอย่าลืมว่าลลิสาและมันนี่นะต่างขึ้นถึง สิบ อันดับแรกของชาร์ตบิลบอร์ดแต่เธอไม่หยุดเพียงเท่านั้นยังปล่อย Rockstar เข้ามา แล้วก็ทำยอดวิวไปเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิว แต่นั้นยังไม่เพียงพอลิซ่ากำลังเข้าสู่โลกแห่งการเป็นนักแสดงนะครับรวมถึงเพลงใหม่ๆของเธอด้วย ฉะนั้นชาวสเปนก็ชื่นชมนะครับ นอกจากในเนื้อเพลงที่ใส่เป็นภาษาสเปนเข้ามา แล้วก็ยังมีในแง่ของศิลปินสเปนอีกด้วยนะครับ คือได้ใจไปเต็มๆในเพลงนี้ แต่นอกเหนือจากสเปนล่ะที่เป็นกระแสหลักที่มีการพูดถึง นอกจากนั้นเกาหลียังพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลิซ่าในเพลงนี้ หลังจากก่อนหน้านี้ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ Rockstar นะที่ยังไม่ตรงจริตเกาหลีเท่าไหร่ แต่เพลงนี้ต้องยอมรับว่าติดหูนะครับซึ่งชาวเกาหลีพูดถึงดังนี้เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของชาวเกาหลีกันนี่ครับอย่างชาวเกาหลีท่านแรกนี่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดเนี่ยฮะท่านต่อมาบอกว่าเพลงนี้ดีกว่า Rockstar มากฉันคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดในบรรดาเพลงเดี่ยวของ Blackpink นะครับนี่ครับความเขียนต่อมาของเกาหลีบอกว่าฉันได้ยินเพลงนี้และมันก็เป็นเพลงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานี่ครับคอมเมนต์ต่อมาว่าลิซ่าหน้าเหมือน pop star เลยเนี่ยความเขียนต่อมาครับกล่าวว่าฉันคิดว่าลิซ่าเก่งที่สุดในบรรดาสมาชิกในเรื่องของการเต้นและการร้องเพลง ความเขียนต่อมาก็เลยบอกว่าร้องเพลงด้วยอย่างนั้นเหรอฉันดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะเขายังคิดว่าก็มีหลายคนที่ยังร้องได้ดีกว่า ความเขียนต่อมากล่าวว่าใช่ฉันชอบเพลงนี้มันเป็นเพลงป๊อปและเป็นจุดจบของเคป๊อปที่ไม่มีตัวตนอีกต่อไปทำไมผู้เชี่ยวชาญหลายคนถึงไม่ชี้แจงคำจำกัดความของ เคป๊อปนะคืออย่าเคลมว่าเป็น เคป๊อปอีกเลยนะฮะความคิดต่อมาบอกว่าแม้ว่า วาย จี คุณจะออกไป แต่การอยู่ห่างเท็ดดี้นั้นถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในการสูญเสียการแสดงทางดนตรี เม้นต่อมาก็บอกว่าเพลงนี้ดูโอเคกว่าลลิสาของเท็ดดี้ความคิดต่อมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวลมันเจ๋งมากกว่ามาก และเหมือนคำว่าศิลปินมากกว่า ความเขียนต่อมากล่าวว่าฉันชอบเพลงนี้ฉันได้เปิดฟังตอนนี้เขามีคลาสที่แตกต่างจากแบล็คพิงค์ความเขียนต่อมาครับฉันสัมผัสได้ถึงความแตกต่างด้านทักษะกับโรซาเลียเท่านั้น ความเขียนต่อมาของเกาหลีครับบอกว่าความรู้สึกถึงการเป็นไอดอลหายไปเลย คุณเจ๋งมากและลิสาความเขียนต่อมาครับลิซ่านั้นแตกต่างจริงๆมันทำให้รู้สึกว่าเป็นสากลและไม่เหมือนใครเมื่อเทียบกับไอดอลคนอื่นๆจนถึงตอนนี้มันสูงมากจนฉันสงสัยว่านั่นเป็นมากกว่าตอนที่เป็นอยู่ณตอนนี้ก็เป็นได้แต่อย่างใดก็ตามฉันหวังว่าเธอจะไปได้มากกว่าเกาหลี ความเห็นต่อมาครับคุณภาพเพลงดีมากจนน่าขนลุก ความเห็นต่อมากล่าวว่าแม้ว่าจะมีความคิดเห็นมากมายในความแตกต่างด้านเพลง Rockstar แต่ฉันคิดว่านั่นคือตัวเลือกที่ดีจริงๆสำหรับเพลงเดี่ยวเพลงแรกหลังจากเป็นอิสระจาก วาย จี และ New Woman ก็เป็นสิ่งที่ฉันชอบมากมันจะดีกว่าถ้าเรา จะดู music นะฮะก็หมายถึงอย่างที่เราพูดนะ ถ้าฟังเพลงเนี่ยมันจะเข้าถึงมากกว่า ถ้าดู music เราจะไปโฟกัส music ไงเออความคิดต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าเพลงนี้ได้รับการคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และลิซ่าและมันนี่ค่อนข้างจะธรรมดาไปหน่อย แต่เพลงนี้ให้ความรู้สึกแบบ pop in trend และฉันชอบมันมาก ความเขียนต่อมากล่าวว่าลิซ่านั้นเจ๋งมาก ความเขียนต่อมาครับมันเป็นการผสมผสานที่ฉันไม่อาจจินตนาการได้ว่ามันดีมาก ความเขียนต่อมากล่าวว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขนาดไหนเหรอนะฉันยังฟังไม่เข้าใจนะ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาว่าฉันไม่สนใจ <laughs> ความเห็นต่อมาครับดูว่าคุณรีบที่จะแสดงความเห็นอย่างเร่งรีบเกินไป ที่จะพูดแบบนั้นลองไปฟังเพลงนี้ก่อนนะความเห็นต่อมาครับบอกว่าลิซ่าแสดงความก้าวหน้าอย่างไม่มีใครเทียบได้ หลังจากออกจาก วาย จี นะครับอ่าก็มาเป็นข่าวสารนะที่รายงานว่าลิซ่านั้นสามารถทำผลงานได้ดีในเพลงเพลงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราคิดเป็นแบบเดียวกันอยู่แล้วนะครับเราฟังเราก็รู้ว่ามันติดหูมันเป็นยังไงนะฮะเออฉะนั้นช่วยกันดันแล้วกันนะฮะไปทำ challenge ใน TikTok บ้างอะไรบ้างนะเพื่อให้เพลงนี้ดันไปยังจุดสูงสุดนั่นเองนะครับหวังว่าจะทำได้เหมือนกับมันนี่นะครับเป็นกำลังใจให้ลิซ่าด้วยและนั่นคือเรื่องราวที่มานำเสนอนะครับอ่าอย่างที่บอกว่าเกาหลีก็ยังมีนะยังมีแบบว่ายังอคติอยู่เออต้องเปิดใจให้กว้างนะและคิดว่าจะชอบกันนะวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยวันนี้ไปกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ